ถึงช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะหลายๆคนเนี่ยก็คือต้องเตรียมพร้อมกันแล้ว <laughs> สปสช.ของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะเขาก็มีการขานรับเดือนแห่งความรักนะคะซึ่งร้านขายยาพงฟาร์มาแคร์ค่ะเขาขานรับเลิฟปังรักปลอดภัยของสปสช.ค่ะแจกยาคุมกำเนิดถุงยางอนามัยฟรีผ่านแอปเป๋าตังนะคะเพื่อจะแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็ป้องกันการติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ดีเดย์เดือนแห่งความรักค่ะ
ครับ
เภสัชกรธีรพงษ์เทพทวีเจ้าของร้านยาพงฟาร์มาแคร์ตั้งอยู่ถนนของเรียนหนึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เนี่ยค่ะเขาจัดสิทธิประโยชน์สุขภาพดีป้องกันโรคภายใต้แคมเปญเลิฟปังรักปลอดภัยรับยาคุมกำเนิดแล้วก็ถุงยางอนามัยฟรีนะคะผ่านแอปเป๋าตังดีเดย์เดือนรับเดือนแห่งความรักตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะทางนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยนะได้ตระหนักต่อการเพิ่มความปลอดภัยในการมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็เป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์แห่งชาติว่าด้วยการยุติปัญหาเอดส์พ.ศ. 2560 ถึงพ.ศ. 2573 ค่ะแล้วก็ให้บรรลุเป้าหมายนะแล้วก็เพื่อจะเป็นการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนี่แหละค่ะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นโรคซิฟิลิสโรคมะเร็งปากมดลูกจากเชื้อ HPV หรือว่าน่องในเทียมแล้วก็เอดส์นะคะ
โดยทางร้านนะครับก็ได้เข้ารวมกับทางสปสช.ตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมา มีผู้มารับบริการถุงยางอนามัยฟรีผ่านแอปเป๋าตัง
ค่ะ
ประมาณ 10 คนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น ส่วนผู้มารับยาคุมกำเนิดยังมารับบริการเพียง 8 ราย ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผู้มารับบริการไม่มาเพราะมีการจำกัดสิทธิ์เฉพาะผู้ที่มีบัตรหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสิทธิบัตรทอง 30 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับยาอาการรับยาคุมกำเนิดถุงยางอนามัยฟรีผ่านแอปเป๋าตังไปตั้งแต่ไปทีนะครับเมนูกระเป๋าสุขภาพเลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคจะแสดงสิทธิถุงยางอนามัยผู้หญิง15ถึง59 ปีจะแสดงสิทธิยาเม็ดคุมกำเนิดค้นหานะครับหน่วยบริการและทำการจองคิวไปรับยาคุมกำเนิดภายในวันที่จองคิวตามเวลาทำการของหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการเช่นร้านขายยาคลินิกเวชกรรมคลินิกการพยาบาลเป็นต้นนะครับหากว่าไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ให้ใช้บัตรประชาชนไปรับยาคุมกำเนิดและก็ถุงยางอนามัยได้ที่หน่วยบริการที่เข้ารวมนะครับแล้วก็สามารถแลรายชื่อได้ที่เว็บไซต์ของสปสช.
Hospital นะครับยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดรับประทานเนี่ยรับครั้งละไม่เกิน3แผง
ค่ะ
คนละไม่เกิน13แผงต่อปี
อืม
ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินนะครับไม่เกิน2แผง ถุงยางอนามัยครั้งละ10ชิ้นต่อคนต่อสัปดาห์ไม่เกิน52ครั้งต่อคนต่อปีนะครับ
ค่ะ
สำหรับขนาดถุงยางอนามัยที่จัดให้บริการมี4ขนาดด้วยกันคือถุงยางอนามัยขนาด49มิลลิเมตรนะครับขนาด52มิลลิเมตรขนาด54มิลลิเมตรแล้วก็ขนาด56มิลลิเมตร
ค่ะ อืม
แต่บันพือก็ตามครับการป้องกันที่มีประสิทธิภาพควรเลือกขนาดถุงยางอนามัยให้เหมาะสมกับอวัยวะเพศของตัวเองแก้ไปทุกวิธีมีสภาพพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ใช้ยางทุกวิธีที่มีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งด้วยนะครับ
ส่วนสิทธิประโยชน์บริการทุ่งยางอนามัยยาคุมกำเนิดนี้นะคะตนเนี่ยมองว่าไม่ได้เป็นการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนให้มีเพศสัมพันธ์ค่ะโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่ยังไม่ถึงวัยอันควรแต่เป็นการบริการเพื่อประโยชน์ในการช่วยให้เข้าถึงการป้องกันภาวะท้องไม่พร้อมและก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะก็ถือเป็นบริการสร้างเสริมสุขภาพและก็ป้องกันโรคที่มีความจำเป็นนะคะ
เนาะ กับคนที่จำเป็นต้องใช้เนาะก็คือสมมติว่าเหมือนที่ร้านที่ผ่านมาก็คือคนที่มารับบริการก็คือเป็นวัยรุ่นเนาะช่วง11 18 ปี 20 ปีอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็คือเป็นช่วงวัยรุ่นก็เข้ามา รับบริการก็สามารถเนื่องจากว่าถ้าเป็นถุงยางที่เขาต้องซื้อเองบางทีค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะราคาถุงยางก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าเมื่อทางรัฐหรือว่าสปสช.มาช่วยให้บริการเนี้ยก็เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึง แล้วก็มาอยู่ที่ร้านยาก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เพราะว่าอยู่ใกล้ชุมชนแล้วก็มีร้านยาหลายร้านที่ในเขตอำเภอหาดใหญ่เนี่ยครับก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้เพราะว่าถุงยางก็หน้าที่ของมันก็คือช่วยป้องกันการตั้งครรภ์แล้วก็ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อยู่แล้วนะก็คือลดความเสี่ยง ใน ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหรือว่าการตั้งครรภ์ที่เราไม่ได้ต้องการครับปกติ ถุงยางอนามัยเนี่ยก็คือ ถ้าจะให้เดียวคือต้องเก็บที่ถูกต้องก็คืออย่างเช่น รับไปแล้วคือไม่ใส่ในกระเป๋ากางเกงข้างหลังเช่นขับมอเตอร์ไซค์มารับไปแล้วเอาไปใส่ในกระเป๋ากางเกงเวลาเรานั่งทับอย่างเงี้ยครับมันอาจจะเกิดการ เสียหรือว่ารั่วซึมได้ครับหรือว่าเก็บในที่ร้อนเกินไปอะไรเงี้ยครับทิ้งไว้ในรถอะไรเงี้ยครับก็ไม่ควรจะทำแล้วก็วิธีการใช้ก็ ถ้าใช้ไม่เป็นก็จะมีวิธีอยู่ในอินเทอร์เน็ต เนาะหรือว่า ไม่แน่ใจจริงๆก็สามารถสอบถามเภสัชกรได้เภสัชกรสามารถแนะนำวิธีการใช้ที่ถูกต้องยาคุมตอนนี้จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด4สูตรก็คือถ้าเป็นยาคุมรายเดือนก็คือมีสูตรสำหรับคนหญิงให้นมบุตรหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องไมเกรนเนาะก็มี1สูตรแล้วก็ มียาคุม ทั่วไปอีก3สูตรที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะสมจะใช้ยาคุมแบบไหนครับก็อีกอันนึงก็คือเป็นยาคุมฉุกเฉินจริงๆเรื่องแบบนี้มันจะห้ามไม่ได้ไงครับเราห้ามมีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยไม่ได้แต่ว่าวิธีการก็คือเราส่งเสริมให้มีเพศสัมพันธ์อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัย ซึ่งคิดว่าโครงการนี้ก็คือเป็นการส่งเสริมให้ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นครับ
นอกจากนี้ค่ะในปี 2566 นี้ค่ะสปสช.เขาก็ได้เพิ่มจุดให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเข้าถึงบริการมากขึ้นโดยใช้บัตรประชาชนนะคะไปรับเทตูเลิฟปังรักปลอดภัยจ่ายถุงยางอนามัยอัตโนมัติค่ะเบื้องต้นเนี่ยเขาจะนำรองติดตั้ง3จุดบริการในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะกำหนดดีเดย์เริ่มให้บริการวันที่14 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์นี่แหละค่ะก่อนจะขยายไปทั่วประเทศต่อไปโดยให้กับผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสิทธิ์บัตรทอง30 บาทเท่านั้นนะคะส่วนสิทธิอื่นๆไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมสวัสดิการข้าราชการก็ต้องรอการประกาศที่ชัดเจนอีกคนนะคะแต่ว่าระหว่างรอความชัดเจนนี้ค่ะก็สามารถไปใช้บริการได้ที่สถานพยาบาลของรัฐหรือว่าอีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช. 1330 นะคะหรือว่า Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะวันวาเลนไทน์นี้พลาดไม่ได้นะคะต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะดีว่าต้องบอกว่าเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะก็คือเป็นเรื่องสำคัญนะบังถ้าหากว่า
ครับ ใช่ครับ
มีเพศสัมพันธ์แล้วใช้แบบผิดวิธีก็อาจจะมีโรคตามมาแล้วนะคะ
อืม ใช่ครับ